สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็ของดีที่มีอยู่อยากจะถ่ายทอดรายการถึงทุกท่านในทุกๆเช้าว่าสิ่งที่เรามีดีๆกันอยู่นี้นั่นนะครับของดีที่อยู่กับตัวเรานะมีเยอะแยะมากมายที่เราสามารถที่จะนำออกมาใช้และทำให้ก่อให้เกิดรายได้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยวันนี้ก็จะได้นำเสนอกับทุกท่านในตอนแรกนะครับในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้นำของดีที่มีอยู่ที่ผมเน้นย้ำอยู่เนี่ยนะครับมาให้เป็นประโยชน์ ในขณะเดียวกันผมก็มีแขกรับเชิญซึ่งได้พูดคุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าจะทำยังไงให้ได้โอกาส ได้ ทราบได้รู้นะครับว่าสิ่งที่อยู่กับตัวเราเนี่ยนะฮะมีดีอะไรบ้างนะครับผมต่อสายไปที่คุณชาญเรืองรุ่งนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของ ครัวแม่ศรีเรือนนะครับซึ่งท่านก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารนะการทำร้านอาหารการบริหารร้านอาหารครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชาญครับครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาพูดคุยกันในรายการเช้านี้นะครับก็ถือโอกาสให้พี่ชาญได้ทักทายท่านผู้ชมนะครับใน ช่วงของของดีที่มีอยู่นะครับเช้านี้ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมท่านครับ
ครับ
วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยในรายการ คุณพล ศรีวงศ์วรรณของดีที่มีอยู่ครับ
ครับ ก็ จะเห็นว่าในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้นะมีการปรับเปลี่ยนมีการ ปรับตัวกันอย่างค่อนข้างมากนะฮะเนื่องจากพฤติกรรมการกินการอยู่ของเรานะฮะก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงว่างั้นเถอะนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารนะฮะแต่ทีนี้ภาพกว้างของของดีที่มีอยู่ในจริงๆพวกเรามี คุณสมบัติหรือว่ามีความพร้อมหรือว่ามีความสามารถของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะอยากจะให้พี่ชาญได้พูดถึงเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับ
ก็ จริงๆทุกคนก็มี ประสบการณ์หรือความสามารถที่ที่มีอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าพอโลกมันเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเนี่ย สิ่งที่เราเคยทำอยู่ครับมันก็เลยได้รับผลกระทบ
ครับ
ทีนี้ในมุมมองของ ของทุกธุรกิจนะครับมันก็จำเป็นที่จะต้อง ปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
เราก็เลยมามาดูว่าเออถ้าอย่างนั้น ในมุมมองของร้านอาหารเนี่ยครับเนื่องจากว่าผมก็เติบโตจากร้านอาหารมาประมาณเกือบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับเริ่มต้นมา กับ ร้านแรกๆอะครับจนกระทั่งปัจจุบัน ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าอืมถ้าเรามี ทรัพยากรหรือมีสิ่งที่ เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร แล้วก็เอาไปเทียบเคียงกับ ธุรกิจอื่น ซึ่ง ในมุมมองของผมผมคิดว่ามันก็เปลี่ยนแค่ ประสบการณ์แล้วก็ใช้ก็เรียกว่าใช้รูปแบบหรือวิธีคิดเดียวกันเอาไปปรับปรุงครับแล้วก็พัฒนาให้สามารถ ก้าวข้ามวิกฤตต่างๆที่มีอยู่ได้แล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้ ครับ
ครับทีนี้ต้องมาถามว่าเอ่อสิ่งที่เรา เห็นสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ หลายครั้งเราก็พยายามที่จะเอ่อทำความเข้าใจนะฮะแต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วเรามีศักยภาพมากนะฮะประกอบกับเอ่อการมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของพวกเราเนี่ยนะครับ เราจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยนะมาก่อให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงนะครับ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยอยากจะมองภาพรวมก่อนว่าเอ๊ะแล้วเราเราจะเริ่มคิดอย่างไรดี นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับ
ครับ
ดังนั้นอยากให้มองเป็นภาพรวมก่อนสำหรับอ่า episode นี้นะครับเพื่อให้เราได้เห็นภาพว่าเราเราจะคิดจากอะไรแล้วก็เริ่มต้นจากอะไรแล้วจะไปอย่างไรแล้วทำอย่างไร
อืมอืม
อันดับแรกสุดเลยเนี่ยผมอยากให้ อ่าคุณพลแล้วก็ท่านผู้ฟังและผู้ชมเนี่ยได้ ได้เห็นภาพว่า เวลาเราคิดจากลูกค้าเนี่ยนะครับ เราต้องไปมองความต้องการของลูกค้านะครับ
ครับ
ทีนี้ในในสังคมปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นอะไรก็ตามแต่มันก็มีความต้องการอยู่แล้วนะครับนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้หยิบความต้องการของลูกค้านั้นมาผสมผสานกับสิ่งที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันสะดวกและรวดเร็วณปัจจุบันนี้เรื่องที่สองที่เราต้องมองก็คือเรื่องของ
อืม ครับ
แพลตฟอร์มต่างๆคำว่าแพลตฟอร์มเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็เหมือนกับ รูปแบบหลายรูปแบบที่มันง่ายและใช้การได้ปัจจุบันแพลตฟอร์มเรื่องการสื่อสารก็อย่างพวกออนไลน์ต่างๆก็เป็นแพลตฟอร์มซึ่ง มันมีอิทธิพลต่อธุรกิจ ดังนั้นพอเรามีความต้องการของลูกค้า เรารู้แล้วชัดเจนแล้วว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ อันที่สองเราก็ต้องมาดูเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มเช่นการสื่อสาร ทางออนไลน์เพื่อเชื่อมโยงกับธุรกิจเรากับลูกค้างั้นคุณจะหลีกเลี่ยงเรื่องแพลตฟอร์มไม่ได้เลยซึ่งสำคัญมาก เรื่องสุดท้ายที่เราจะต้องมองเป็นภาพรวมก่อนก็คือปัจจุบันธุรกิจเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อืม
ฉะนั้นวันนี้ เราจะทำยังไงก็ได้ให้เราอะนะครับ สามารถที่จะ เอาสินค้าเราอะ ให้ลูกค้ารู้จักให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้สินค้านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบริการหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ
ถ้าเป็นอาหารก็คือเราอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ เราสามารถสื่อสารให้ลูกค้ารับรู้ ของเราที่อร่อยอ่ะ ได้เร็วเท่าไหร่โอกาสของธุรกิจก็มีเท่านั้นเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้มันเป็นหลักการตลาดง่ายๆก็คืออันแรกสุดก็คือหาความต้องการของลูกค้าให้เจอ ในหมู่บ้านเราอ่ะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นงานงานซ่อมงานช่าง สารพัดอย่างนะครับเดี๋ยวแอร์เสียตู้เย็นเสียนะครับหรือเครื่องซักผ้าเสียหรือความต้องการของอาหารต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยก็เพียบหมดเลยเพียงแต่เราไม่ได้มองแบบจริงจังเท่านั้นแล้วก็สื่อให้ลูกค้ารู้อันที่สองคือใช้แพลตฟอร์มจาก โลกปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทางออนไลน์เก็บแก๊สหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้เอามาเชื่อมโยง เรื่องที่สามก็คือ อัตราเร่งหรือคำว่า speed คือวันนี้ธุรกิจ จะทำให้คนรู้จักเราได้เราจะต้องนำเสนอแล้วหา คนที่มีความสามารถ มาช่วยเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเราหรืออะไรก็ตามแต่ที่เรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนั้นมันก็ทำให้เกิด speed หรือเกิดอัตราเร่งในการที่จะทำให้ธุรกิจเราไปถึงเป้าหมายได้เร็วครับ
โอ้ ก็เรียกว่าเป็นความรู้แบบรวบรัดนะฮะสำหรับเช้าวันนี้นะฮะในตอนแรกของของดีที่มีอยู่ที่เรียกว่าเราใช้แพลตฟอร์มหรือความร่วมสมัยหรือว่าความ น่าจะเป็นนะครับหรือว่าความถนัดของเราที่มีอยู่นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆในหมู่บ้านเรานะครับในแวดวงของเรานะเราทำอะไรได้ก็ต้องขอบคุณคุณชาญเรืองรุ่งนะครับที่ ได้ให้ความรู้ดีๆสำหรับเช้านี้เราจะพบกันอย่างนี้ในทุกๆเช้านะครับขอ อนุญาตนะครับเชิญคุณชาญเรืองรุ่งได้เข้ามาพูดคุยกันนะฮะน่าจะเป็นเป็นไปได้ในทุกๆเช้าใช่ไหมครับ
ยินดีครับอย่างน้อยๆวันนี้ ท่านผู้ฟังและผู้ชมในช่องของคุณพลก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เห็นมุมมองใหม่ๆจากประสบการณ์ในในมุมมองของของผมที่ทำ ร้านอาหารมาสี่สิบกว่าปีซึ่ง มันก็ทำให้เราได้ไปเห็นโอกาสของตัวเราเองว่าเราจะทำอย่างไรไปเทียบเคียงได้ครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณคุณชาญเรืองรุ่งนะครับผู้บริหารของครัวแม่ศรีเรือนนะครับเราพบกันในวันต่อไปทุกๆเช้าอย่างนี้นะครับเวลาโดยประมาณหกโมงถึงประมาณเจ็ดโมงนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชาญครับสวัสดีครับ